คุณสุทธิชัยหยุ่นเคยถามผมว่าทำไมคุณไม่แบบว่า no office ไปเลยอ่ะ เพราะว่าในช่วงโควิดหลายๆบริษัทก็ทำอย่างนั้นก็คือเลิกมีออฟฟิศไปเลยมันก็เป็นการลดค่าเช่าออฟฟิศลดค่าใช้จ่ายอะไรด้วยใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมเองเนี่ยผมยังเห็นความสำคัญของการมี space ที่พนักงานจะได้มา communicate กันมา relate กันนะครับ ผมเชื่อเรื่องความสัมพันธ์ทางออนไลน์อ่ะยังไงแม่งก็ไม่เหนียวแน่นแล้วก็รู้สึกสนิทกันเท่ากับมาเห็นหน้ากันมานั่งจ้องตากันใช่ไหมนุ้ยเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าออฟฟิศยังสำคัญอยู่นะครับ
ใช่ ครับ สวัสดีแฟนๆของ The Standard ครับ ผมนุ้ยอารันหนองพลครับ Content Creator จาก The Standard Pop วันนี้เป็นโอกาสพิเศษมากๆครับ ที่ผมนะฮะจะรับหน้าที่พาทุกคนมาทัวร์ออฟฟิศ The Standard กัน คือถ้าใครเคยเห็นภาพของออฟฟิศของเราเนี่ยก็จะเห็นภาพหนึ่งเนาะซึ่งตอนนี้มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะครับ วันนี้นะฮะเราเลยถือโอกาสนะครับพูดคุยกับพี่โหน่งวงศ์ทนงนะครับผู้ริเริ่มไอเดียนะครับการ renovate ออฟฟิศในครั้งนี้ รวมไปถึงนะครับพี่สมบัติจากทีม Paper Space นะครับผู้ซึ่งต่อยอดไอเดียของพี่โหน่งนะฮะให้กลายเป็นภาพจริงๆ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าออฟฟิศเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนตามผมมาเลยฮะ พี่โหน่งอยากรู้จริงๆครับไม่ใช่แค่หนูนะ เหตุผลในการ renovate Office The Standard ของพี่โหน่งในครั้งนี้คืออะไรครับ
The Standard ก่อตั้งมา 5 ปีแล้วครับนุ้ยคือต้องบอกก่อนว่าปีแรกเลยที่ทำ
ครับ
ออฟฟิศ The Standard เนี่ย ผมเป็นคนทำเองหมดเลย ไม่ว่าจะคิดรูปแบบเลือกเฟอร์นิเจอร์แต่ละตัวเอาสีนั้นสีนี้ผมทำเองคนเดียวเลยแล้วก็ให้ช่างมาทำนะครับเหตุผลก็เพราะว่าตอนนั้นมันไม่มีเวลาครับนุ้ยมันต้องรีบที่จะสร้างออฟฟิศให้น้องๆมานั่งทำงานกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีโอกาสที่จะถามคนนั้นคนนี้ว่าต้องการอะไร ผมก็เลยเลือกสไตล์ที่มันกลางๆไว้ก่อนเพราะฉะนั้นนุ้ยจำได้ไหม
จำ
ออฟฟิศ The Standard แรกมันก็คือผมเอาคอนเซปต์ว่าเป็นร้านกาแฟความตั้งใจแรกเลยไม่อยากให้มันเป็นออฟฟิศออฟฟิศนะซึ่งเราเป็นคนไม่เชื่อเรื่องแบบนั้นอยู่แล้วเราอยากให้มัน
ได้ครับ
relax สบายแล้วก็งานของพวกเรามันเป็นงานแบบครีเอทีฟงานความคิดมันจะมาแบบเป๊ะเป๊ะแบบมีแบบแผนมีอะไรเยอะไม่ได้ทีแรกเลยผมคิดว่าถ้า renovate ออฟฟิศครั้งเนี้ยอยากจะทำให้มันแบบ มีความลึกลับนิดนึงพี่ตาลผู้จัดการ
ครับ
ของบริษัทพูด คำหนึ่งมาแบบว่าเป็นบาร์ลับเฮ้ยผมชอบเลยนะก็เลยเอาคำว่าบาร์ลับเนี่ยเป็นคอนเซปต์ในการตกแต่งออฟฟิศใหม่ของ The Standard แรกเริ่มเลยก็คือเราคุยกันแบบละเอียดยิบเลยฮะ อย่างที่บอกแล้วทีม Paper Space รวมถึงพี่เคนก็ไป interview กับพนักงานใช่ไหมครับ ว่าพนักงานต้องการอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการ research นานมากครับ ประกอบกับเจอช่วงโควิด ผมว่าเราเป็นบริษัทแรก ๆ เลยนะ เป็นบริษัทสื่อแรก ๆ แล้วกันที่ประกาศให้พนักงาน work from home
ครับ
แต่ว่าในระหว่างนั้นก็มีพนักงานบางคนที่แบบยังจำเป็นต้องใช้งานที่บริษัท เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือห้องอัดที่จะต้องใช้งานมันอยู่ที่นี่ก็ต้องมารวมไปถึงผมทราบว่าหลังๆเนี่ยพนักงานอยู่บ้านนานๆแล้วเบื่อ
ใช่ฮะ
คือคิดถึงเพื่อน
คิดถึงเพื่อน
อยากมาเจอกันอย่างเงี้ยแต่ใจผมเนี่ยก็ไม่อยากประกาศว่าเฮ้ยตั้งแต่วันที่เท่านี้ต้องเข้า บริษัทแล้วนะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไงที่จะไม่ใช่บอกเขาตรงๆว่าเฮ้ยมาเข้าออฟฟิศได้แล้วเว้ยอะไรเงี้ยแต่แบบดึงดูดเขาไกลๆให้เข้ามา มันก็คือการแต่งออฟฟิศให้สวยจนขนาดแบบมึงอยากมาดูกันอะ ผมว่า award ที่สำคัญที่สุดรางวัลที่สำคัญที่สุด ก็คือการที่ได้เห็นว่าพนักงานทุกคน happy กับออฟฟิศใหม่ของ The Standard โอ้โหชื่นใจหายเหนื่อย
เดี๋ยวเราจะพาไปเจอกับพี่สมบัติจาก Paper Space นะครับจะได้รู้ไอเดียเพิ่มเติมและเดี๋ยวเราจะพาเดินชมในออฟฟิศด้วยว่ามีมุมไหนน่าสนใจบ้างขอบคุณพี่หนุ่มมากนะครับ
ครับหนุ่ย
ในการทำงานกับ The Standard ในการ renovate ครั้งนี้อย่างที่เราเล่าไปช่วงต้นคลิปแล้วว่าพี่โหน่งก็จะมีโจทย์ในการริเริ่มมาครับครั้งแรกที่พี่สมบัติได้โจทย์ในการ renovate The Standard เป็นโจทย์แบบไหนเป็นโจทย์อะไร
คือตอนนั้นโจทย์มันจะเป็นว่า Standard กำลังโตเร็วมาก แล้วที่ทำงานณปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยมันไม่พอสำหรับคนทำงาน เราก็ทำ exercise บางอย่าง เราทำ design thinking กับทีมทำ empathize ทุกอย่าง พี่หนุ่มก็บอกว่าเขาอยากให้ออฟฟิศมันดูมีความลึกลับ มีเสน่ห์ อยากให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะก็เลยเป็น keyword ที่จริงๆก็ทำให้เราขยายความออกมาเป็น space ตอนนี้การตกแต่งแบบนี้ทั้งหมดนี้ครับ มันเป็นโจทย์ของออฟฟิศในอนาคตเลยแหละ คือเขาบอกว่าแต่ก่อนออฟฟิศมันมีไว้เพื่อทำงาน แต่หลังจากนี้เป็นต้นไปออฟฟิศมันจะเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยน purpose มันจะไม่ได้มีไว้เพื่อทำงาน เพราะเรารู้ว่าเราทำงานจริงๆที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้
มันจะมีไว้เพื่อเนี่ยแหละ เพื่อให้คนมาเจอกัน มา connect กัน มาสร้างปฏิสัมพันธ์กัน สนิทกันขึ้น culture สร้างกันตรงนี้ อันนี้แหละคือ purpose ใหม่ของออฟฟิศ
เดี๋ยวให้พี่สมบัติพาเดินดูทีละโซนแล้วก็มาลองเล่า inspire ของแต่ละโซนกันว่าเป็นอย่างไรนะครับผม
ได้ครับ ได้ครับ
คุณผู้ชมอันนี้คือโซนแรกที่เราจะพูดถึงกันนะครับแบบว่าพอเดินเข้ามาจากข้างหน้าเปิดประตูเสร็จปุ๊บนี่คือ moment แรกที่จะต้องเจอ
ก็เป็น town hall อย่างที่เราเคยทำให้บริษัท tech startup ใหญ่ๆ มันจะมีฟังก์ชันเรียกว่า
ครับ
town hall ศาลาว่าการ
ศาลาว่าการ
เวลาจะมีเรื่องอะไรจะประกาศทำที่นี่ เวลาที่ไม่มีเหตุเขาเรียกว่าฟังก์ชันพิเศษมานั่งคุยกัน แต่ว่าอันเนี้ย stand up for the people เนี่ยมันเป็นแบบเหมือนจิตวิญญาณของ The Standard นะออฟฟิศเก่าเราไม่มีเราไม่เคยเห็นคำนี้ในออฟฟิศเราอยากให้แบบทุกคนเข้ามาเนี่ยจากหน้าประตูเนี่ยคำนี้ประกาศกันเลยนี่คือ
ครับ
vision ของเรา เนี่ยแหละมันถูกใช้ในการถ่ายรูปทุกอย่างเวลาคนแขกไปใครมานี่คือแบบ one Instagrammable space
อย่างตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนเอาตรงนี้ก่อน
คือเรารู้ว่ารูปของ The Standard เป็นรูปที่โคตรสวยอะ
ครับ
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากให้รูปพวกนี้มันเป็นส่วนประกอบหนึ่งของออฟฟิศใหม่แล้วกันแล้วก็บอกพี่โหน่งพี่โหน่งผมอยากโชว์รูปของช่างภาพพี่มากเลยเอาให้มันอยู่เป็นแกลเลอรี่เลยแล้วอีกอย่างเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของรูปเขาก็ภูมิใจด้วยว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของออฟฟิศนี้นะเราก็เลยเนี่ยขอให้พี่โหน่งเอารูปเลือกพี่โหน่งมานั่งเลือกรูปทีละรูปทีละรูปเอามาพิมพ์
และนี่คือพื้นที่ที่แบบตอบสนองคำว่า space for everyone มากๆอยากให้พี่สมบัติเล่าให้ฟังถึงโซนนี้หน่อยครับ
ก็จริงๆมันคือ long table ที่เอาไว้ eat play live ที่นี่กินข้าวทำงานคุยกันสังสรรค์กินเบียร์ได้ตรงนี้คืออีกหน่อยอ่ะออฟฟิศมันจะเบลอๆแล้วมันจะไม่ใช่ว่ามาทำงานมันจะมีชีวิตอยู่ในนั้นที่เนี่ยมันก็คือโต๊ะที่เอาไว้ทำทุกอย่างที่เราอยากจะทำในออฟฟิศที่นี่ได้ Stay hungry stay humble พี่โหน่งให้ keyword อันนี้มาทำเป็นอันนี้มี scene มีความเป็นแบบบาร์ลับที่สุดแล้วในมุมนี้แล้วก็จริงๆแสงไฟก็มีผลกับบรรยากาศนะแต่ก่อนที่เราเป็นแสงขาวๆแบบสว่างๆมันก็จะเป็น feel ในนี้มันก็จะมีความแบบโฟกัสได้นั่งเงียบๆโดยที่แบบคนที่อยู่รอบๆเนี่ยไม่รบกวนเรามากประมาณนี้ครับ
ขึ้นมาที่ชั้น2ครับพี่สมบัติ
ตรงนี้เป็น co-working space อันนี้ก็สำหรับแบบสมมติว่าทีมเซลล์ที่แบบมาถึงแล้วเอาแล็ปท็อปวางเอาของเก็บล็อกเกอร์ส่งอีเมลแล้วก็ไปละอันนี้คือแบบเป็นเขาเรียกว่า
ครับ
hot desk คือไม่ต้องเป็นโต๊ะทำงานประจำนะฮะมีบาร์ไว้สำหรับเวลาสมมติอยากนั่งทำงานแล้วเห็นเหมือนว่าบรรยากาศข้างล่างก็ยืนจริงๆคนส่วนหนึ่งชอบยืนทำงานนะเพราะว่านั่งทำงานแบบนานๆแล้วมันดูแบบปวดหลัง
เห็นข้างล่าง ครับ
อันนี้ห้องที่ชอบที่สุดจะเป็นห้องนี้
มีชื่อห้องไหมพี่สมบัติมีชื่อเรียกไหม
พี่โหน่งเขาเรียกห้องแดงคือมันไม่ได้มีชื่ออะไรพิเศษห้องนี้แต่ก่อนก็เป็นโต๊ะตัวหนึ่งมีเก้าอี้วางขาวๆมีเตียงนอนอยู่ตัวนึงเลย
ห้องแดง ใช่ครับ มีเตียงนอนอยู่ตรงนี้หนูชอบแอบมานอน
ก็มันก็ถูกทำให้เป็นห้องรับแขกที่แบบดูมีเขาเรียกความมีความภูมิฐานขึ้นมานิดนึงแล้วกัน
formal หน่อยอย่างตรงเนี้ยที่เคยเป็นเตียงพอโจทย์ใหม่ตรงนี้คือยังคงให้แบบไว้นอนไหมหนูจะได้มานอน
นอนได้คือเอางี้ต้องบอกว่าคนเราอ่ะอย่างที่กลับไปเรื่องเดิมคือบางทีเราอยากนั่งทำงานบนโต๊ะทำงานบางทีเราก็อยากนอนทำ
ครับ
คือถ้าเราทำงานดีที่สุดนะ moment ไหนอ่ะ ออฟฟิศเนี้ยมันมีแบบซอกหรือมีความหลากหลายของพื้นที่ทำให้พนักงาน Standard เลือกไปเลย ตรงไหนทำงานดีสุดไปตรงนั้น
อีกมุมหนึ่งเอาจริงๆมุมนี้เปลี่ยนไปมากครับพี่สมบัติเปลี่ยนไปจนแบบเฮ้ยการเดินขึ้นมาเห็นครั้งแรกความรู้สึกมันดีมากอะคุณผู้ชมนึกภาพเมื่อก่อนเป็นแบบเครื่องถ่ายเอกสารมีโซฟาแล้วก็มีเอกสารกระดาษอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะแล้วกลายเป็นแบบนี้
ตู้กดน้ำ จริงๆเราอยากเพิ่มที่คุยงานที่ประชุมให้กับคน Standard แล้วก็อ่ะดีไซน์ให้มันมีตู้เก็บพวกของที่มันเป็นพวกวางบิลต่างๆในนี้แอบไปก่อน จะทำแค่นั้นก็ไม่ใช่พี่โหน่งพี่โหน่งก็เริ่ม browse โทรศัพท์อีกรอบ เอ้ยเอางี้ไหม The Standard Post ชอบอ่ะชอบ London Post อ่ะอันนี้จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นเสาต้นเบ้อเริ่มของตึกอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเอองั้นเรามา treat เป็นตู้ไปรษณีย์ดีกว่า แล้วตรงนี้เราก็เรียกเป็น Standard เพราะว่าไปรษณีย์ทุกอย่างมาที่นี่ไงเป็นที่ที่คนเอามาคุยงานเพราะว่ามันเป็นที่ที่เงียบมากเลยนะเวลาสมมุติว่าเราแบบอยากจะประชุมเงียบๆคุยโดยที่ไม่มีคนอื่นอ่ะอันนี้คือแบบ the right place to do
อีกห้องหนึ่งคุณผู้ชมคือพี่สมบัติบอกว่าชื่อห้องเปิดใจ <laughs> The Face Thailand ปะเนี่ย <laughs> ซึ่งอันนี้ที่มาของห้องนี้เป็นไงครับพี่สมบัติ
จริงๆห้องเก็บเซิร์ฟเวอร์น่าจะเป็นห้องตัดต่อเก่าก็จะแบบดูค่อนข้างแบบเหมือนห้องเก็บของที่คนแอบเข้าไปทำงาน ก็ถูก treat ให้มีเหมือนอันนี้เขาเรียกแผ่นอะคูสติกฮะใส่เข้าไปเสียงมันก็จะเหมือนกับถูกซับไม่ให้เสียงมันก้อง ห้องเปิดใจคือเข้าไปคุยเรื่องแบบบางทีมีเรื่องคาใจกันอะเข้าไปคุยกันในห้องนี้แบบเฮ้ยแบบไม่สบายใจอันนี้เขา
เงียบจริงลองฟังเนี่ย อ๋อเขาไม่ได้พูดกันก็เลยเงียบ <laughs> อีกห้องที่เรียกว่าเป็นแบบ headquarter ของ The Standard ตอนแรกเป็นห้องทำงานพี่โหน่งซึ่งตอนนี้กลายเป็นห้องประชุมใหญ่
พี่โหน่งเขาให้ห้องเขานะเป็นห้องประชุมแต่ก่อนมันจะเป็นโต๊ะเล็กๆๆๆต่อกัน มันก็เหมือนเวลาประชุมทีม มันก็จะมีปัญหาเรื่องขาชนขาโต๊ะอะไรเงี้ยก็ถูกออกแบบให้เป็นโต๊ะแบบ size giant แบบ meeting table เลย ให้สามารถโฮเวลาแบบประชุมทีมใหญ่ๆตรงนี้ได้ แต่จริงๆพี่โหน่งก็เวลามาก็ยังใช้ห้องนี้ได้อยู่จริงๆนี่เป็นคอนเซ็ปต์ของผู้บริหารในอนาคตเลยนะคือสมมุติว่าผู้บริหารที่ไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวันน่ะห้องของเขาก็ไม่จำเป็นต้องล็อกอีกจริงๆผู้บริหารสมัยใหม่เขาก็จะทำวิธีนี้ฮะเอามาใช้ห้องเขาได้ space มันก็จะแบบเหมือน maximize ขึ้น
อันนี้ชั้น5แล้วฮะทุกคนเราขึ้นมาถึงชั้นบนสุดของออฟฟิศเราแล้ว
อันนี้เอาไว้รับแขกเวลาขึ้นมาห้องพอดแคสต์แต่ก่อนเราต้องนั่งโซฟาหน้าห้องเราจะแบบเฮ้ยเราต้องทำตัวยังไงดีเพราะว่าเรานั่งหันหน้ามองทีมพอดแคสต์ก็อันนี้ก็ถูกทำขึ้นมาให้มัน proper ขึ้นฮะสมมติเราเป็นแขกเนาะเราก็มานั่งรอตรงนี้ก่อนมีเหมือนกันก็คือรูปของช่างภาพ The Standard กลายเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของที่นี่ embed เข้าไปเลยแล้วก็ถ้วยรางวัลต่างๆก็ถูกโชว์พอสมมติว่าถึงคิวเราปุ๊บเราก็เดินไปห้องพอดแคสต์ครับ
และนี่คือห้องพอดแคสต์ที่เราคุ้นเคยกันในหลายๆรายการของเรานะครับ
แต่ก่อนก็มีโต๊ะตัวหนึ่งเนาะแล้วก็มีเป็นเหมือนแผ่นกรุซับเสียงนั่นแหละสีเทาๆธรรมดาจริงๆเราอยากให้ห้องนี้เวลา
ครับ
นึกถึงเคนมาสัมภาษณ์คนเนี่ยมีหลายหลายมุมเราก็เลยออกแบบให้ผนัง3ด้านเนี่ยไม่เหมือนกันเลยอันนึงแบบเป็นสีครีมอันนึงเป็นสีดำอันนึงเป็นแบบเหมือนมีความพิเศษของแสงไฟเงี้ย
ครับ
เผื่อสมมุติว่าหมุนโต๊ะจัดซีนใหม่ก็สามารถใช้ห้องเล็กๆเนี่ยทำได้หลายๆแบบ scenario ได้นะก็ถูกคุยกันมาครับ
ตอนแรกเราคิดมันเป็นแค่พอดแคสต์เป็นแค่เสียงไงไม่ได้มีภาพพอปัจจุบันมันเริ่มเป็นแบบวิดีโอพอดแคสต์อะไรอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าเนี่ยมันเริ่มมีดีไซน์ซึ่งน่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่มี ใช่ใช่ใช่ ครับ
หนูได้ใช้ไปแล้วด้วยโลกคือละครไปรอดูนะคะ และนี่คือหนึ่งในผู้ใช้งานจริงของออฟฟิศเราคือพี่เห็นแล้วนะว่าออฟฟิศเรา
ครับ
renovate ต่างๆซึ่งพี่ก็อยู่มาตั้งแต่ร่างแรกจนถึงร่างปัจจุบัน
ครับผม
เอาความรู้สึกของคนใช้ก่อนว่าพอออฟฟิศเปลี่ยนแล้ว renovate เปลี่ยนเสร็จสรรพแล้วพี่รู้สึกไงบ้างการเข้ามาเดินเข้ามาทำงานในแต่ละวัน
เวอร์ชันแรกร่างแรกเนี่ยมันคือการแบบ chill out
ครับ
แต่เวอร์ชันนี้มัน hang out เลย
hang out
แล้วถ้าเราเดินทั้ง 4-5 ชั้นเราจะเห็นว่าบรรยากาศต่างๆเนี่ยมันน่ารักแล้วก็เวลาเราได้นั่งทำงานจริงๆได้นั่งประชุมก็จะทำให้เรารู้สึกสบายเอาว่าตามตรงเราก็อยากเข้าออฟฟิศนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่านะคนอื่นอาจจะแบบไม่อยากเจอหน้าพี่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเข้าออฟฟิศแล้วไม่ได้เหมือนมาทำงานแน่นอนโอ้โหงานเยอะมากเลยแต่ความรู้สึกมันเหมือนได้มาเจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆบางทีแค่มานั่งกินกาแฟเฉยๆก็โอเค ส่วนอื่นๆถ้าในบรรยากาศทั้งหมดในออฟฟิศถามว่าในการทำงานเปลี่ยนไปไหมผมคิดว่าชัดเจนที่สุดคือห้องประชุมเยอะขึ้นมากเพราะนี่มันเป็น
ครับ
request จากฝั่งพนักงานเพราะเราถามเขาห้องประชุมเยอะทำให้เราประชุมกันได้ง่ายขึ้นเป็นสัดเป็นส่วนอันที่2คือมันมีห้องที่เงียบขึ้น
อืม
คือมีห้องส่วนตัวเพราะอันนี้ก็จะเป็นหลายคนก็คอมเมนต์กันมาค่อนข้างเยอะก่อนหน้านี้เนาะว่ามันเปิดไปหมดเลยอะแต่ว่ามันไม่มีพื้นที่ที่ทำงานส่วนตัวบางคนต้องโทรหาแหล่งข่าวบางคนอยากจะโฟกัสเขียนงานเงียบๆอะไรแบบนี้ครับก็ผมว่านี่เป็น2อย่างหลักๆที่เป็นความเปลี่ยนแปลงในแง่ของการทำงานส่วนพื้นที่
อืม
area ตรงนี้เป็น common area เนี่ยผมว่าผมรู้สึกว่ามัน cozy เหมือนเดิมนะความรู้สึกที่มันเปลี่ยนอย่างที่บอกคือมันรู้สึกเขาโตขึ้นอะ
อืม
รู้สึกว่าคนคนนี้เขาโตขึ้นเขาไม่ใช่แบบเด็กงงงิ้งงงงิ้งเหมือนแต่ก่อนแล้วมีความ professional มากขึ้นมีความ grand มากขึ้นมีหลายคนผมก็เห็นนะว่าพนักงานเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน
ใช่
นั่งกันดึกๆดื่นๆเนี่ยพวกตากล้องเนี่ย 4-5 ทุ่มเนี่ย
เนี่ยใช่เลยเนี่ยแก๊งเนี้ย
นั่งกันอยู่กินกาแฟกินขนมกินเบียร์อะไรก็ว่าไปผมว่านี่คือ จุดมุ่งหมายละกันแล้วก็คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีผมไม่รู้ว่ามันดี perfect หรือเปล่าที่นี่มันก็คงมีจุดที่คงจะต้องปรับปรุงแหละแต่ว่าโดยภาพรวมที่สุดอะเราคิดว่าไอ้คำว่า space for everyone เนี่ยมันเป็น keyword แห่งยุคแล้วก็เป็น keyword ที่สำคัญแล้วก็คงเป็นความคาดหวังของเราที่อยากจะสร้าง physical space ตรงนี้รวมทั้ง policy นโยบายทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นพื้นที่แห่งการทำงานของทุกคนจริงๆครับ